WINNER STUDY.
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้กลับมาพบกับช่วง WINNER SHORTNOTE อีกเช่นเคยครับ ในคลิปนี้พี่จะมาในหมวดวิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง Passive Form Passive Form กับ Passive Voice ก็คืออันเดียวกันนี่แหละครับน้องๆ ในคลิปนี้พี่จะขอเรียกว่า Passive Voice ละกันนะครับ จะได้คุ้นหูมากกว่าและจะได้เข้าใจตรงกันนะ ในเรื่องนี้เนี่ยน้องๆ จะต้องรู้จักกับ Active Voice และ Passive Voice กันก่อนว่ามันคืออะไรและต่างกันยังไง Active Voice คือประโยคเน้นประธาน โดยการเอาประธานขึ้นต้นประโยค เพื่อบอกว่าใครทำอะไร มีโครงสร้างคือ subject บวก verb บวก object ครับ
เช่น I eat rice ประโยคนี้มีโครงสร้างคือ I เป็นประธานครับ เป็นผู้กระทำ มี eat เป็นกริยา และมี rice เป็นกรรม เป็นผู้ถูกกระทำครับ แปลว่าฉันกินข้าว เป็นการเอาผู้กระทำขึ้นต้นประโยค โดยเน้นว่า ใครทำอะไร เราเรียกประโยคเน้นประธานนี้ว่า active voice นั่นเองครับ
ส่วน passive voice ก็คือประโยคเน้นกรรม หรือที่เราเรียกอีกอย่างว่ารูปถูกกระทำครับ โครงสร้างก็คือ subject บวก verb to be verb ช่องที่ 3 บวก object ให้น้องๆจำโครงสร้างนี้เอาไว้เลยนะครับ เพราะว่า passive voice เนี่ยจะอยู่ในโครงสร้างนี้เท่านั้น และ verb จะต้องอยู่ในรูปแบบของสกรรมกริยา หรือกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับเท่านั้นครับ ตรงนี้พี่จุฬาเขาเน้นให้ควรต้องจำด้วยนะ
เช่น rice eaten by me ข้าวถูกกินโดยฉัน มีการสลับตำแหน่งกันระหว่างประธานกับกรรมในประโยคครับ โดยการเอากรรมขึ้นมาไว้ต้นประโยคแทน ประโยคนี้จึงเป็นประโยคเน้นกรรมครับ เน้นว่าใครถูกกระทำ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า passive voice ครับ ก็คือเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นี่เอง
ดังนั้นน้องๆ จะสังเกตได้ว่า Active Voice จะเน้นไปที่ประธานว่าประธานทำอะไร แต่ถ้าเป็น Passive Voice จะเน้นไปที่กรรมว่าถูกกระทำโดยใครนั่นเอง ซึ่งขั้นตอนในการเปลี่ยนประโยค Passive Voice ก็ง่ายมากครับ มี 3 ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกัน ขั้นตอนแรก เอากรรมของประโยคดั้งเดิม หรือของประโยค Active Voice มาเป็นประธาน ขั้นตอนที่ 2 ผัน verb to be ตาม tense ของประโยคดั้งเดิมครับ ขั้นตอนที่ 3 เปลี่ยน verb หลักของประโยคให้อยู่ในรูป verb ช่องที่ 3 ย้ำนะครับ verb ช่องที่ 3 นั่นแหละครับ 3 ขั้นตอนง่ายๆ แต่ปัญหามันอยู่ที่แต่ละ tense นี่แหละ เมื่อผันไปอยู่ในรูปของ passive voice แล้ว มันด้านมีรูปแบบต่างกัน ดังนั้นพี่ๆจุฬาเขาเลยทำตารางการผันของแต่ละ tense มาให้น้องๆได้จำไปใช้กัน ซึ่งรวมมาแต่ tense ที่เรามักเจอบ่อยๆ ครับ ถ้าประโยค active voice อยู่ในรูป present simple tense จะถูกผันเป็น is am are บวก verb ช่องที่ 3 เช่นตัวอย่างที่พี่ได้ยกไปก่อนหน้านี้เลยครับ I eat rice เป็น present simple tense ถูกไหมครับ เราก็จะทำตาม 3 ข้อของเราเลย เอากรรมของประโยคดั้งเดิมมาเป็นประธานก็คือ rice ผัน verb to be ตาม tense ของประโยคดั้งเดิม ตามตารางก็ต้องผันให้อยู่ในรูป is am are ซึ่งในประโยคนี้ rice เป็นเอกพจน์ เราจึงต้องใช้ is และเปลี่ยน verb หลักให้กลายเป็น verb ช่องที่ 3 จาก eat ก็กลายเป็น eaten ครับ เราเลยได้ประโยคใหม่ในรูปแบบ passive voice ว่า rice is eaten by me นั่นเองครับ ต่อมาถ้าอยู่ในรูปของ present perfect จะถูกผันเป็น has been บวก verb ช่องที่ 3 เช่นตัวอย่างในหนังสือที่พี่บอกว่า they have repaired the car พวกเขาซ่อมรถยนต์แล้ว ประโยคนี้เป็น active voice ที่อยู่ในรูป present perfect tense ครับ เราเลยได้ประโยคใหม่ในรูป passive voice ว่า the car has been repaired by them จะมีหรือไม่มีกรรมก็ได้เพราะว่า passive voice เนี่ยเราจะเน้นไปที่การถูกกระทำมากกว่า ซึ่งในที่นี้ก็ได้เน้นไปแล้วว่ารถถูกซ่อมนั่นเองครับ tense อื่นๆ ก็เช่นกันครับ past simple จะผันได้เป็น was บวก verb ช่องที่ 3
เช่น John wrote the book last year. จอห์นเขียนหนังสือเล่มนี้เมื่อปีที่แล้ว ประโยคนี้เป็น past simple tense ถูกไหมครับ เวลาเปลี่ยนก็เริ่มจากการเอากรรมของประโยคดั้งเดิมมาเป็นประธานก่อน ก็คือ the book ตามด้วยหลักการการผัน จะผันได้เป็น was บวก verb ช่องที่ 3 ก็จะได้ประโยคใหม่เป็น The book was written by John นั่นเองครับ อีกตัวอย่างหนึ่งเช่น My father painted the door yesterday. พ่อของฉันทาสีประตูเมื่อวานนี้ เราก็จะสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบของ passive voice ได้เป็น The doors were painted by my father yesterday. ประตูถูกทาสีโดยพ่อของฉันเมื่อวานนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ และต่อมาคือ past perfect tense ครับ จะผันได้เป็น had been บวก verb ช่องที่ 3 เช่น Somebody has stolen my notebook PC. มีใครบางคนขโมยโน้ตบุ๊กของฉันไป ประโยคนี้เป็น past perfect tense ครับ เวลาเปลี่ยนเป็น passive voice ก็เอากรรมของประโยคดั้งเดิมมาเป็นประธาน ซึ่งก็คือ notebook PC ตามหลักการผันจะผันได้เป็น had been บวก verb ช่องที่ 3 ดังนั้นเราก็จะได้ประโยคใหม่เป็น My notebook PC had been stolen. เราจะใส่ by somebody หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ เพราะในที่นี้เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนขโมยไป รู้แค่ว่ามันถูกขโมยไปนั่นเอง หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ Police had arrested the boy before he left my house. ตำรวจจับกุมเด็กชายคนนั้นได้ก่อนที่เขาจะออกจากบ้านฉัน เราก็สามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบของ passive voice ได้ครับ เป็น The boy had been arrested before he left my house.
เด็กชายคนนั้นถูกจับกุมก่อนที่เขาจะออกจากบ้านของฉัน ต่อมาคือ future simple ครับ จะผันได้เป็น will be บวก verb ช่องที่ 3 ตัวอย่างเช่น My father will buy a car next year. พ่อของฉันจะซื้อรถในปีหน้า ประโยคนี้เป็น future simple tense ครับ เอากรรมของประโยคดั้งเดิมมาเป็นประธานก็คือ a car ตามหลักของการผันจะผันได้เป็น will be บวก verb ช่องที่ 3 ก็จะได้ประโยคใหม่เป็น A car will be bought by my father next year. รถจะถูกซื้อโดยพ่อของฉันในปีหน้า หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ He will write a book next week. เขาจะเขียนแต่งหนังสือในอาทิตย์หน้า ก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ passive voice ครับ ได้เป็น A book will be written by him next week. หนังสือจะถูกเขียนโดยเขาในอาทิตย์หน้าครับ และสุดท้าย future perfect จะผันได้เป็น will have been บวก verb ช่องที่ 3 ตัวอย่างเช่น I will have cleaned the room before my mom gets home. ฉันจะทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อยก่อนที่แม่ฉันจะกลับบ้าน เวลาเปลี่ยนก็เอากรรมของประโยคดั้งเดิมขึ้นมาเป็นประธานครับ ก็คือ the room ตามหลักการผันจะผันได้เป็น will have been บวก verb ช่องที่ 3 ก็จะได้ประโยคใหม่เป็นดังนี้ครับ The room will have been cleaned before my mom gets home. ห้องของฉันจะถูกทำความสะอาดก่อนที่แม่จะกลับถึงบ้านครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ They will have repaired my car when I get to the garage. พวกเขาจะซ่อมรถของฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ฉันไปถึงอู่ ก็จะเปลี่ยนในรูปแบบ passive voice ได้เป็น My car will have been repaired when I get to the garage. รถยนต์ของฉันจะถูกซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ฉันไปถึงอู่ ในที่นี้เราเน้นว่ารถจะถูกซ่อมเสร็จแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องใส่ by them ก็ได้ครับ
ดังนั้นการที่น้องๆจะสามารถผัน verb to be ในรูป passive voice ได้เนี่ย น้องๆต้องพิจารณาประโยคดั้งเดิมก่อนครับ ว่ามันอยู่ใน tense ไหน แล้วก็ผันตามหลักการในตารางนี้เลย นอกจากนี้ยังมีคำกริยาบางตัวที่สามารถมีรูปแบบของ passive voice ได้ 2 รูปแบบครับ ตรงนี้พี่จุฬาเขาเน้นให้ออกสอบแน่นอน เช่นคำว่า give tell offer promise pay ยกตัวอย่างคำว่า give ในประโยค active voice ที่ว่า Somebody give me a gift มีคนให้ของขวัญฉัน เราสามารถเขียนในรูปแบบ Passive Voice ได้ 2 รูปแบบคือ A gift was given to me ของขวัญถูกนำมาให้ฉัน ซึ่งเป็นรูปแบบที่นิยมใช้ หรือรูปแบบตามโครงสร้างที่พี่ได้สอนไปก่อนหน้านี้เลยครับ และอีกรูปแบบก็คือ I was given a gift ฉันถูกให้ของขวัญ จะใช้รูปแบบไหนก็ไม่ผิดครับ ดูตัวอย่างกันอีกสักคำดีกว่านะ เอาคำว่า tell ละกัน Susan told Mary the truth ซูซานบอกความจริงแก่แมรี่ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปแบบ Passive Voice ได้ 2 รูปแบบคือ The truth was told to Mary by Susan หรือ Mary was told the truth by Susan ก็ได้ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในเรื่อง Passive Voice ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะครับ แค่เพียงน้องๆสามารถจำตารางผันนี้ได้ ก็จะสามารถทำข้อสอบได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้พี่ลาไปก่อน สวัสดีครับ